Hi, I'm Zeem and you are watching เด็กไทยไกลบ้าน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเด็กไทยไกลบ้านค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นวิดีโอพิเศษ เพราะว่าเราจะมาเพื่อการแจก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 แหลกแจกจริงแจกหมดทุกอย่างแจกหมดบ้านกันเลยหมดตัวกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นการแจกที่แบบครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยแจกมานะคะ แล้วก็แจก สาม ช่องทางเลยทีเดียวทั้งทาง Facebook Instagram แล้วก็ YouTube วันนี้เรามาแจกทำไม เราแจกเพราะว่ามันเป็นการเฉลิมฉลองอีกก้าวหนึ่งของเด็กไทยไกลบ้านนะคะ ก็คือว่าเราตอนนี้มี subscriber ทาง YouTube ถึง หมื่น subscriber สองพัน likes ใน Facebook แล้วก็ สองพัน เอ้ย สองหมื่น like ทาง Facebook แล้วก็ สองพัน followers ทาง Instagram นะคะ และนอกจากนี้วิดีโอนี้ค่ะ ก็เป็นวิดีโอที่ หนึ่งร้อย ของเด็กไทยไกลบ้านแล้ว ก็เดินทางมาอย่างยาวนานนะคะ เป็นเวลาเกือบเกือบสามปีเลยทีเดียว ก็เลยจะมีการ give back giveaway ให้กับเหล่าน้องๆ คนดูเพื่อนๆ คนดูที่สนับสนุนกันเรื่อยมานะคะเออก่อนที่เราจะมาพูดถึงเรื่องของการกติกาการร่วมสนุกเพื่อแจกรางวัลเนี่ยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ติดตามเด็กไทยไกลบ้านตลอดมา แล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่หายตัวไปบ่อยๆ คือมันก็เป็นงานอดิเรก เป็นสิ่งที่เราทำเพื่อว่าจะแบบว่า นำเสนออะไรบางอย่างที่เรารู้ให้กับสังคมเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่น แต่ทีนี้เราก็มีหน้าที่อย่างอื่นที่ทำระหว่างทางนะคะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยความใฝ่ฝันของซิมเลยก็คือว่าอยากจะทำเด็กไทยไกลบ้านแบบเต็มตัว คือมีเวลาให้กับมันจริงๆ สามารถสร้างรายได้จากเด็กไทยไกลบ้านได้ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าในอนาคตมันจะออกมาเป็นในรูปแบบแบบไหน เป็น product อะไรอะไรอย่างนี้ ก็จะพยายามอย่างน้อยตอนนี้ก็คือว่าจะพยายามอัพวิดีโอให้ได้หนึ่งวิดีโอทุกสัปดาห์นะคะ ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้น อ่ะ พร้อมหรือยังสำหรับการร่วมสนุก <laughs> อันหนึ่งนะคะ อย่างแรกนะคะ ก็คือว่าเราจะแจกทาง Instagram ก่อนค่ะ วิธีการนะคะก็คือว่าจะให้น้องโพสต์รูปแล้วก็ติด แฮชแท็ก เพื่อที่จะแลกกับของรางวัลของเรานะคะ มีสองอย่างนะคะ สองชุด ก็คือชุดที่หนึ่งเป็นแก้วและปากกาเซตนี้ ชุดที่สองก็คือแก้วและปากกา เซตนี้นะคะ ซึ่งแก้วนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าตัว C แล้วก็เขียนว่า Cornell เป็นแก้วที่ได้มาจากพี่ที่เขาเรียนอยู่ที่ Cornell University นะคะ ที่อเมริกา Cornell เนี่ยเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัย Ivy League ก็คือเป็นมหาวิทยาลัยแบบหนึ่งในแปดแบบ มหาลัยแบบระดับท็อปของอเมริกา อยู่ในกลุ่มเดียวกับ Harvard กับ UPenn กับ Yale กับ เอ่อ Stanford อย่างเงี้ย คือ ไม่ใช่ง่ายๆที่เราจะได้แก้วจากมหาลัยระดับท็อปของอเมริกานะคะ ซึ่งวิธีการที่เราจะต้องทำเพื่อแลกกับสิ่งนี้ก็คือง่ายๆค่ะ จำได้ไหมซิมเคยทำวิดีโอเกี่ยวกับ Cornell Notes ซึ่งคือการจดโน้ต วิธีการจดโน้ต ซึ่งได้ ถูกค้นคว้าโดยอาจารย์ education นะคะ อาจารย์ทางด้านการศึกษาของมหาลัยนี้ มันจะเป็นวิธีการที่แบบว่าเป็นเหมือนตัว I แบบฝั่งนึงเขียนเป็น keyword มีเนื้อหาตรงนี้แล้วมีสรุปอยู่ข้างล่างเนี่ยเคยทำวิดีโอเรื่องนี้ไปแล้วสามารถไปดูวิดีโอได้ ก็ให้น้องเนี่ยค่ะจดโน้ตแบบ Cornell ของตัวเอง ถ่ายรูปลง Instagram แล้วติด แฮชแท็ก เด็กไทยไกลบ้าน Cornell ดี ที เค บี Cornell นะคะ แล้วก็แท็ก at เด็กไทยไกลบ้านมาทาง Instagram ด้วยจะได้มั่นใจว่ามันเห็นจริงๆนะคะ นี่อย่างนี้เลย ไม่ยากแค่ไปดูวิดีโอนั้นสรุปอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราเรียนอยู่ จะเป็นวิชาอะไรก็ได้ ไม่ต้องภาษาอังกฤษก็ได้ เป็นภาษาไทยก็ได้ อาจจะเป็นแบบฟิสิกส์เคมีชีวะคณิตศาสตร์สังคมภาษาไทย แล้วแต่เลยแต่ให้ใช้วิธีการจดโน้ตแบบ Cornell นะคะ รางวัลเราก็มีสองรางวัลก็คือผู้โชคดีสองท่าน จะได้รับไปคนละชุด ในนี้ก็มีปากกาสี่แท่ง เพื่อที่จะเอาไปจดโน้ตเนาะก็เอาไปจดโน้ต Cornell ของตัวเองในอนาคต แล้วก็มีเทป เทปหนึ่งอันนึงแล้วก็มีแก้วเป็นกำลังใจให้นะคะ จากนำเข้าเลยจากมหาวิทยาลัย Cornell University นะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้แบบว่าตั้งใจเรียนต่อไปเนาะมาถึงช่องทางที่สองนะคะ ก็คือการแจกผ่าน YouTube ก็วิดีโอนี้เลยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ใครก็ได้ที่ดูวิดีโอนี้อยู่ คอมเมนต์ด้านล่างของวิดีโอนี้เลยค่ะ ว่าสิ่งที่เราทำแล้วถนัดและมีความสุขคืออะไร ไม่ว่าจะเป็นตืดหรือตืดหรือตืดหรือตืดอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราทำแล้วมีความสุข มันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่ว่าให้เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยถ้าเกิดว่าเราเรียนหนักเกินไป เราต้องทำสิ่งเนี้ยเราถึงจะมีความสุข ทำสิ่งเนี้ยแล้วเราจะรู้สึกว่าภูมิใจกับมัน รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำสิ่งนี้แล้วมันถนัด บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเรียนหนักๆก็นอนค่ะ แต่การนอนมันแบบมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นความถนัดและทำให้เกิดประโยชน์ มันต้องมีอะไรบางอย่างแหละที่เราทำเพื่อคลายเครียด อืม เพียงแค่คอมเมนต์สิ่งนั้นลงมาด้านล่างนี้เลย ง่ายๆ เราก็แจกอีกเหมือนกันค่ะ มีสองเซตอีกเช่นเคยนะคะ ก็เป็นเซตกล่องดินสอสมุดแล้วก็ปากกาเหมือนกันสองเซต อันนี้จะเป็นชุดสมุดริลักคุมะน่ารักน่ารักนะคะ ปากกาเหมือนกันกับเมื่อกี้เลย คือเป็นปากกาสีแท่ง แล้วก็เป็นเทปหนึ่งอันนะคะของ My Color แล้วก็จะมีกล่องดินสอใช่ไหมเออเขาเรียกว่ากล่องดินสอ pencil case จะมีอันนึงเป็นลายอเมริกันนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นลายคิวบาคิวบาอันนี้ก็จะเป็นสมุดสีเหลือง อุ้ยตีลังกาหรือเปล่ายัง เป็นเซตอย่างนี้สามชิ้นเหมือนกันผู้โชคดีสองท่านก็จะได้รับรางวัลนี้ไปนะคะ คนละหนึ่งชุด โอเค ต่อไปมาถึงช่องทางสุดท้าย เป็นรางวัลที่แกรนด์ที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะว่าช่องทางนี้ follower เรามากที่สุดนะคะ แต่ว่าวิธีการที่จะได้มาซึ่งรางวัลนี้มันก็จะต้องแบบว่าลำบากกว่าทางอื่นนิดนึงนะคะ โดยของรางวัลของ การร่วมสนุกทาง Facebook เนี่ยเราได้รับการสนับสนุนจากสปอนเซอร์รายหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Wood Key Ring นะคะ ก็คือเป็นร้านขายเครื่องอุปกรณ์การเรียนอะไรเงี้ย พวกปากกาแฟ้มอะไรต่างๆทาง Instagram นะคะ เขาจะมาแจกรางวัลให้เราฟรีเลย สอง รางวัลเช่นกัน เป็นเซต เซตใหญ่เลย จะมีแฟ้ม มีกล่องใส่ดินสอ แล้วก็มีปากกาไฮไลท์ ปากกาสี แล้วก็มีสมุด grid นะคะ หนึ่งเล่ม คือเป็นสมุดที่แบบว่าเอาไว้จด short note อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวิธีการที่จะได้มาซึ่งรางวัลนี้นะคะ ก็คือให้น้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ เอาเป็นน้องๆ แล้วกันเนอะ ขอเป็นนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนหรือว่าอยู่ในมหาลัยนะคะ วาดภาพค่ะ วาดภาพใส่ลงกระดาษ เอ สี่ จะเป็นร้อยปอนด์หรือจะเป็น เอ สี่ ธรรมดาก็ได้ ในหัวข้อที่ว่าสักวันหนึ่ง ฉันจะจุดจุดจุด พูดง่ายๆนะคะ ก็คือว่าให้วาดความฝันของเรา ว่าโตขึ้นเราอยากจะทำอะไร สักวันหนึ่งในวันข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นตอนเราเข้ามหาลัย จะเป็นอีกสองปีข้างหน้า อีกห้าปี อีกสิบปี อีกยี่สิบปีข้างหน้า สักวันหนึ่งวันนั้นน่ะ ความฝันของเราที่อยากจะให้เกิดขึ้นน่ะ มันหน้าตาเป็นยังไง ให้วาดออกมานะคะ แล้วก็เขียนข้างล่างบรรยายสักไม่เกินห้าประโยค ทำใส่ เอ สี่ นะคะ แล้วก็ส่งมาที่ที่อยู่ด้านล่างใต้วิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวจะเขียนที่อยู่ไว้ให้ หลังจากที่ได้รับผลงานนั้นนะคะ มาส่งมาถึงซิมแล้วเนี่ย เดี๋ยวซิมจะถ่ายรูปลงไปในเด็กไทยไกลบ้าน รางวัลเรามีสองชุด ถูกไหมคะ ชุดแรกจะได้รับการคัดเลือกจากซิมเอง ส่วนชุดที่สอง รูปที่ได้รับการไลค์มากที่สุดใน Facebook เด็กไทยไกลบ้าน ก็จะเป็นคนที่ได้รับรางวัลไปค่ะ เพราะฉะนั้นยิ่งส่งเร็วก็จะยิ่งมีโอกาสได้กดไลค์เร็วมากขึ้นนะคะอ่ะสรุปอีกทีนึงนะคะว่าการร่วมสนุกของเราเนี่ยมีทั้งหมด สาม ช่องทางนะคะ คือ หนึ่ง ทาง Instagram นะคะ ให้น้องๆเนี่ย follow Instagram โพสภาพ เอ่อ Cornell Note ของตัวเองนะคะ เป็นวิชาอะไรก็ได้ แล้วก็ติด hashtag hashtag ดี ที เค บี Cornell นะคะ แล้วก็แท็กเด็กไทยไกลบ้านไปในภาพนั้นด้วย ผู้โชคดี สอง ท่านจะได้รับรางวัลนี้ไปค่ะ ส่วนช่องทางที่สองนะคะ ก็คือทาง YouTube คอมเมนต์ได้ง่ายๆเลยภายใต้วิดีโอนี้เลยนะคะว่าสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขแล้วก็ถนัดคืออะไร สิ่งที่เราทำคลายเครียดคืออะไร ใครก็ได้คอมเมนต์ได้หมดเลยนะคะ ผู้โชคดีอีกสองคนเช่นกันค่ะ จะได้รับรางวัลเป็นชุด ตึงตึงตึงอุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะ ยีรักอุมะน่ารักน่ารักไปนะคะ ส่วนช่องทางสุดท้ายนะคะ ยากสุดแกรนสุดรางวัลบิ๊กเบิ้มมากๆ มูลค่าหลายตังค์นะคะ ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจาก at Wood Keyring นะคะ ร้านขายเครื่องเขียนจาก Instagram คือให้น้องๆที่อยู่ในโรงเรียนนะคะ ส่งภาพ ว่าสักวันหนึ่งฉันจะจุดจุดจุดเป็นภาพในใส่กระดาษ เอ สี่ มา แล้วเขียนบรรยายด้านล่างสัก ห้า บรรทัด อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลโรงเรียนแล้วก็ชั้นมาด้วยนะคะ แล้วก็เราก็จะโพสต์ภาพนั้นลงในลงใน Facebook เด็กไทยไกลบ้าน คนที่ได้รับการกดไลค์มากที่สุดจะได้รับรางวัลไปหนึ่งคน แล้วก็อีกหนึ่งหนึ่งคนก็จะเป็นคนที่ซีมเลือกเองนะคะ ว่าจะให้รางวัล ก็ทั้งหมดก็มีทั้งสามทาง โดยจะต้องเข้าร่วมแล้วก็ส่งอะไรทุกอย่างมาเนี่ยภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ เลยวันที่ สามสิบ เนี่ยเราจะประกาศก็คือวันเสาร์เราจะประกาศผู้โชคดีทั้งหมดทั้ง หก ท่านนะคะ ว่าจะมีใครได้รับรางวัลบ้าง ก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามเด็กไทยไกลบ้าน เจอกันวันหลังนะจ๊ะ บาย